เพื่อการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน ซึ่งได้รับสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยบริหาร และจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือว่าบพท กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ในการดำเนินการวิจัยเชิงปฏิบัติการในพื้นที่เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พุทธศักราช 2566 ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจสำนึกรักท้องถิ่น และนำไปสู่การเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย โดยการใช้ข้อมูลประวัติศาสตร์เมืองร้อยเอ็ด เป็นพลังขับเคลื่อนสู่การพัฒนา ทั้งการพาครู เด็กเยาวชน จากโรงเรียน 4 แห่งประกอบด้วยโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย โรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ด โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองย่าม้า โรงเรียนเทศบาลวัดสะทอง เรื่องประวัติศาสตร์ การค้นหาของดีของฝาก โดยรูปแบบการอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้จะผู้ฝึกนำเสนอและการทำแผนภาพ รวมทั้งการจัดทำเส้นทางทดลองนำเที่ยวนำเสนอ แหล่งท่องเที่ยวในรูปแบบของมัคคุเทศก์น้อยจิตการจัดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม คือชุมชนสาวัตถี ตำบลสาวัตถี อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น มาเที่ยวที่เมืองร้อยเอ็ด นอกจากข้อมูลการค้นหาของดีที่เด่นคนดัง พร้อมกับเส้นทางทดลองนำเที่ยวที่ได้รับเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือหน่วยงานอื่นๆนำไปดำเนินเศรษฐกิจชุมชนต่อไป ที่ขาดไม่ได้ค่ะ ต้องพร้อมทั้งขอขอบคุณท่านศิลปินแห่งชาตินะคะ ซึ่งท่านกำลังเดินทางมา จนทำให้เกิดการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการในวันนี้เกิดขึ้น ขอบคุณค่ะ
ประธานสภา วัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดที่จะมาพบกับลูกๆสำหรับผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ และก็ทีมคณะอาจารย์ทีมวิจัย และท่านคณะสื่อมวลชนตลอดจนนักเรียนที่เข้าร่วมในโครงการการอบรม เรื่องการ เอาพื้นที่เอาประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น มาบูรณาการมาพัฒนาให้เมืองเรามีความยั่งยืน แล้วพื้นที่นั้นเนี่ยสนใจไหม ที่อยากจะร่วมในการ เอาองค์ความรู้เหล่านี้ ให้เกิดขึ้นในบริบทของพื้นที่โดยเฉพาะยิ่งเยาวชนนักเรียน ร้อยเอ็ดวิทยาลัยสตรีศึกษาที่คณะอาจารย์ได้กรุณาคัดเลือก แล้วก็ทางโรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้าโรงเรียนเทศบาลวัดสะทองทั้ง4โรงเรียนเนี่ย ก็เอานักเรียนนักศึกษาที่ มีความสนใจทางด้านนี้ เพื่อเป็นข้อมูลเป็นองค์ความรู้ในฐานะที่เป็น เยาวชนที่อยู่ในพื้นที่มีเรื่อง สินค้าอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของบ้านเมืองเราที่จะนำไปต่อยอดเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจ เรื่องอบรมให้ความรู้ทางวิชาการแล้วก็ลงมือปฏิบัติด้วย เสมือนจริง ไม่แน่เราอาจจะเป็น ผู้ที่ สามารถ มองเห็นโอกาสแล้วก็ประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วก็เขาถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็สร้างรายได้ให้อย่างมาก อย่างเช่นประเทศไทยวันนี้ก็ถือว่าเป็นประเทศเป้าหมายแห่งการท่องเที่ยวของชาวทั่วโลกเลย ก็เป็นความโดดเด่นในเรื่องของวัฒนธรรม ความพิเศษของคนไทยที่มี ใจ เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวให้การต้อนรับที่ดี ก็ทำให้ผู้คนอยากจะมาเที่ยวประเทศไทยเหมือนกัน นะเพราะว่าทั่วโลกก็ถือว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหัวใจมาแลกเปลี่ยนเอาประสบการณ์มุมมองของดีของเมืองร้อยเอ็ดเราเนี่ย เรามองอะไรกับบ้านเราแล้วสามารถเอาของดีเหล่านี้มาต่อยอดให้คนรู้จักเมืองร้อยเอ็ดได้อย่างไรแล้วทำให้เมืองเราเปลี่ยนไปอย่างไร มาแลกเปลี่ยนแล้วก็มามุมมองช่วยกัน ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่จะต่อยอดสืบสานต่อไป วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทางปราชญ์ของชาวบ้านนะที่กรุณามาทั้งสิ่งทอทั้งเอกลักษณ์ของเราของดี สถานที่ท่องเที่ยวมีอะไรบ้างวันนี้ มีอะไรความเป็นมาอย่างไรมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เดี๋ยววันนี้นายกจะมาเล่าให้ฟังนะสามารถต่อยอดได้ จุดเด่นของเมืองเรา น่าสนใจนะน่าสนใจมากแล้ววันนี้ก็ทำให้ผู้คนได้รู้จักเมืองร้อยเอ็ดมากขึ้น จากสิ่งที่เราเอาของเก่าของโรงเรียนเนี่ยมานำเสนอมาพัฒนามาปรับปรุงนะก็ทำให้เป็นที่น่าสนใจแล้ววันนี้ก็ผู้คนก็รู้จักเมืองร้อยเอ็ดมากขึ้น
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ตัดแป๊บนึง นะคะภาพต่อไปนะคะความภูมิใจของเมืองร้อยเอ็ดค่ะ101นะคะเข้ากับนะคะการอบรมนะคะพร้อมนะคะ
เลขสี่สองอันก็พอ
1 2 3 ค่ะ
พอได้เพราะเป็นเลขศูนย์
นะคะ ค่ะขอบพระคุณช่างภาพสื่อมวลชนค่ะ
ใช้เงินของวัดและชาวบ้าน ลงทุนวัดละหลายแสนบาท ผอมลงผอมลงผอมลง เพราะมันไม่มีเงินรางวัลไม่มีรายได้จากการท่องเที่ยวมีแต่รักษาประเพณีไว้มันทนไม่ได้สภาพผอมลงผอมลงแต่ก็อนุรักษ์เทศบาลก็พยายามประคองมาจนถึงวันนี้ก็กลายมาเป็นหล่อเทียนพรรษาแบบดั้งเดิมคือตลอด บุญพเวท กรรม ประเพณีใหม่ที่เกิดก็คือบุญกฐิน ร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดเดียวที่จัดงานทอดกฐินรวมใจ ปีละ101 วัดขึ้นไป
ค่ะนะคะก็เป็นการบรรยายนะคะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เมืองร้อยเอ็ดค่ะนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกบรรจงโฆษิตจิตนามท่านนายกเทศมนตรีเมืองร้อย
ครับสำหรับในเรื่องของการจัดอบรมหรือพัฒนามัคคุเทศก์น้อยนะฮะในชุมชนเพื่อที่จะให้ ส่งเสริมหรือการพัฒนาของการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ผมถือว่าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นนะแล้วก็มีความสำคัญเรื่องเพราะว่าวันนี้ต้องเรียนว่า ร้อยเอ็ดของเราเนี่ยเปลี่ยนไปในทิศทางที่เป็นเมืองเป้าหมายการท่องเที่ยวแล้วโดยเฉพาะยิ่งมี ร้อยเอ็ดทาวเวอร์หรือหอโหวดร้อยเอ็ดนะซึ่งผู้คนจะมาเยือนเรามากมาย แล้วเราก็มีสิ่งที่ดีงามเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ ความเป็นตัวตนของคนร้อยเอ็ดไม่ว่าจะเป็นลักษณะของเมืองเก่าคลองคูเมืองนะครับ แล้วก็ประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่มีมาอย่างยาวนานนะครับ ถ้าคนในพื้นที่ท้องถิ่นเองโดยเฉพาะเยาวชนมัคคุเทศก์ที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเรา ได้เล่าถึงข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ สถานที่ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถาน แหล่งท่องเที่ยวมีประวัติความเป็นมาอย่างไร มีความคิดในเรื่องของพัฒนาต่อยอดมาถึงวันนี้อย่างไรเนี่ยแล้วใครเป็นคนคิดค้นขึ้นคือข้อมูลเหล่านี้ผมคิดว่านักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยวเนี่ยก็จะได้อรรถรสได้คุณค่ามากขึ้นนอกจากจะมาถ่ายภาพอย่างเดียว ว่าถ่ายแล้วความสวยงามก็ได้รู้สึกว่าเห็นแต่ภาพ แต่เนื้อหาหลังภาพเนี่ยมันมีคุณค่ามาก ถ้าเราเล่าต่อสู่กันฟังอย่างถูกต้องเนี่ยซึ่งตรงนี้แหละเป็นส่วนสำคัญมากในเรื่องของพื้นที่หรือคนในพื้นที่สถานที่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะยิ่งคนร้อยเอ็ดเองนะครับ แล้วก็มัคคุเทศก์น้อยที่จะมีการอบรมเหล่านี้ก็จะได้มีข้อมูลในเชิงลึกและความถูกต้องว่าประวัติศาสตร์ของเมืองร้อยเอ็ดสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมีปราชญ์ชาวบ้าน มีสินค้าอะไรที่เป็นแนวคิดเป็นความภูมิใจของคนร้อยเอ็ดต่างๆเนี่ยถ้าเราได้นำเสนอให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนพวกเราแล้วเนี่ยมันก็จะส่งเสริมให้เพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยว และก็ความยั่งยืนในเรื่องของการท่องเที่ยว และที่ตามมาก็คือว่าทางด้านเศรษฐกิจสังคมชุมชนเราก็จะมีผู้คนเข้ามาเยี่ยมเยือนเราเป็นระยะระยะอย่างไม่ขาดสายนะซึ่งว่า ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นการเสริมสร้าง พัฒนาศักยภาพการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับ